ก็เอา นี่ก็เลยไปเอาถุงยางให้มันก็ยื่นให้มันสักพักนึงมันก็ฉีกถุงยางออกแล้วก็โชว์โอ้ถุงยางไปไหนอยู่ที่คุย แล้วนี่จ้ามันก็คุยกันสองคนอะไอ้ต่างไอ้โอ๊ตต่างมาถามว่าเขายังเขายังโอ๊ตบอกว่ายังยังอีกนิดนึงงัดขึ้นอีกนิดนึง
ไหนวะคนไหนวะไอ้จ้า
ไปทำเสื้อครับ
มันไปมาทำเสือที่ไปนอนใช่จ้ะ
ตอนเนี้ยไอ้คนไหนวะ
เจ็ดวัน
คนตัวเตี้ยล่ำๆเลยจ้ะ
ตัวเตี้ย
เตี้ยเตี้ยล่ำเล่าจ้ะ
ล้ำไม่ไม่เตี้ยเท่าไหร่ครับ
พอ พอคุยกันเสร็จ
คุณแบบนั้น
ตอนนี้ไอ้พวกไปเก็บกู้ซากเครื่องบินมามันก็ขึ้นมาเปิดไฟปุ๊บ
เปิดไฟจะอาบน้ำ
บอกโอ้ยมึงดูอะไรเนี่ยเปิดปุ๊บมันบอกอุ้ยเต่ายังกับตลาดสดเลยไฟมันสว่างมันบอกอุ้ยเต่ายังกับตลาดสดเลยแต่ที่บอกว่ายังกับตลาดสดยังไม่อยู่นะจ้า ตัวนี่งิ่งงิ่งงิ่ง
ตัวงอไปกุ้งอะ
สักพักนึงจ้าสักพักนึง พวกจับได้ไอ้เต่าไอ้นี่ว่าโอ้ยทุกอย่างไปเลยอยู่ที่ควย
กางเกงก็
จ้ามันอะเอาอะคืนนั้นมันได้
ไม่ได
ได้
้
แล้วทีนี้ไอ้พวกนั้นไม่ได้ทองเกเต่าไอ้เต่า
มึงไปถามไอ้เต่าไม่ได้
ต้อมสองร้อยเจ็ด